สิ่งที่ไม่น่าเชื่อไม่ว่ายุคคนเฒ่าคนแก่ไม่คิดว่าประเทศไทยจะมาถึงจุดนี้ยุคต่างด้าวฟ้องเจ้าของประเทศที่ไม่มอบสัญชาติให้
งั้นใจเย็นๆงั้นอย่าไปร้องเรียนเลยเหนื่อยเปล่าๆเสียเวลาด้วย คนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนเนี่ยตามแนวชายขอบ ชายเลนี่ มีเยอะพอสมควรนะฮะตอนนี้ที่เข้ามาที่มาเข้ามาที่อำเภอเนี่ยเพื่อขอเพื่อขอเพิ่มชื่อเนี่ยก็มีเยอะ
เป็นยุคบริหารที่ผู้มีอำนาจเป็นเงาของรัฐบาลต่างด้าวประเทศชาติมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
กันว่า ต่างด้าว คนต่างด้าวที่มีนักกฎหมายเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือเนี่ย
แล้วถ้าวันหนึ่งต่างด้าวได้สัญชาติไทยประเทศไทยจะเป็นอย่างไร เพราะในขณะนี้เป็นยุคของรัฐบาลเงาต่างด้าวยังขนาดนี้แล้วถ้ายุครัฐบาลต่างด้าวจริงๆจะเกิดผลกระทบอะไรกับประเทศชาติพี่น้องประชาชนคนไทย
เขาก็จะมาแย่งสิทธิ์ คนไทยอ่ะ คนไทยที่ตกหล่นที่เขาไม่มีใครคอยให้ความช่วยเหลือเนี่ย มากงั้นอำเภอเองเนี่ยก็ต้องลงไปช่วยเหลือคนกลุ่มนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรา มายุ่งกับเรื่องต่างด้าวคนกลุ่มนี้ที่มีนักกฎหมาย
ลองตัดสินใจดูว่าจะทำยังไงกับผู้มีอำนาจกลุ่มรัฐบาลเงาต่างด้าว
ที่ได้ผลประโยชน์เนี่ย ไอ้คนไทยตรงจุดนี้แหละก็จะเสีย งั้นใจเย็นๆอย่าไปร้องเรียนเลยเหนื่อยเปล่าๆเสียเวลาด้วย คนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนเนี่ยตามแนวชายขอบชายเลเนี่ย มีเยอะพอสมควรนะฮะตอนนี้ที่เข้ามาที่มาเข้ามาที่อำเภอเนี่ยเพื่อขอเพื่อขอเพิ่มชื่อเนี่ยก็มีเยอะกันว่าต่างด้าวคนต่างด้าวที่มีนักกฎหมายเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือเนี่ย เขาก็จะมาแย่งสิทธิ์คนไทยอ่ะ คนไทยที่ตกหล่นที่เขาไม่มีใครคอยให้ความช่วยเหลือเนี่ย มากงั้นนะอำเภอเองเนี่ยก็ต้องลงไปช่วยเหลือคนกลุ่มนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามายุ่งกับเรื่องต่างด้าวคนกลุ่มนี้ที่มีนักกฎหมายที่ได้ผลประโยชน์เนี่ย ไอ้คนไทยตรงจุดนี้แหละก็จะเสียเสียประโยชน์ เราก็ต้องเข้าใจคนไทยตรงนี้ด้วยอยากให้ทุกทุกหน่วยงานทุก ทุกภาคส่วนน่ะทั้งต่างด้าวทั้งทนายความทั้งอะไรเนี่ยต้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่า ปลัดอำเภอเนี่ยไม่ได้เราไม่ได้ทำหน้าที่เดียวหน้าที่เรามีหลายอย่างนะครับมีหลายอย่างเราไม่ได้แค่นั่งทะเบียนที่เดียวหลังเวลาเลิกงานเราก็ต้องลงพื้นที่ไปหาคนกลุ่มนี้ที่ผมว่าคนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะครับ แล้วใจเย็นๆอย่าไปร้องเรียนเลยเหนื่อยเปล่าๆเสียเวลาด้วย